ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ที่บางคนเกิดมาในตระกูลเศรษฐี มหาเศรษฐี หรืออภิมหาเศรษฐี มีสาเหตุทั้งนั้น คือการให้ทานในอดีตชาติ ทานที่ให้แล้วจะทำให้เกิดไปมีทรัพย์มาก เรียกว่าวัตถุทาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยสอนไว้ว่า บุคคลใดให้ทานเองด้วย ชักชวนคนอื่นให้ทำทานด้วย เขาย่อมได้ทั้งโภคทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติในที่ที่ตนเกิดแล้ว พระไตรปิฎก หมวดพระสุตตันตปิฎก เล่ม 1 หน้าที่ 27 การให้ทานเป็นเหตุให้เกิดมามีทรัพย์ในที่ที่ตนเกิดแล้ว แล้วที่สุดของวัตถุทานคือวิหารทาน วิหารทานคือที่สุดของบุญที่จะทำให้เราเกิดมามีทรัพย์มากที่สุดแล้ว ถามว่าทำไมวิหารทานจึงทำแล้วได้บุญมากที่สุดในบรรดาวัตถุทาน เพราะวิหารทานคือสถานที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนมาฟังธรรมและนั่งสมาธิ เพราะในจักรวาลบุญไม่มีบุญใดยิ่งกว่าการฝึกใจของเราให้สงบหยุดนิ่งอีกแล้ว การสวดมนต์และการนั่งสมาธินี่แหละ เป็นทางตรงและลัดที่สุดที่จะทำให้ใจเราสงบหยุดนิ่งได้ จะหาวิหารทานใดในโลกที่จะมีคนมาสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน วันละ 2,000 ถึง 5,000 คน ยากมาก แต่ที่เพจธรรมล้านดวง มีคนมาสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน วันละ 2,000 ถึง 5,000 คน บางวันมากที่สุดคือ 147,000 กว่าคน ภายในวันเดียว ทุกท่านที่ได้ร่วมทำหนังสือธรรมะ 10 ล้านวิว จะได้บุญไม่ต่างกับการสร้างวิหารทานเลย แถมยังได้บุญเท่ากับวิหารทานที่มีคนมาสวดมนต์นั่งสมาธิวันละ 2,000 ถึง 5,000 คน บางวันเป็นแสนคน การเอาทรัพย์มาสนับสนุนให้คนได้เข้าถึงธรรม นี่คือที่สุดของบุญที่จะทำให้มีทรัพย์มากที่สุดแล้ว และปัจจัยที่ได้
จะนำไปใช้สร้างทีมงานเพจธรรมล้านดวง และจัดค่ายธรรมะให้กับเยาวชน
เพราะเยาวชนคืออนาคตของชาติและพระพุทธศาสนา ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังเพจธรรมล้านดวงทั้งหมดล้วนมาจากค่ายธรรมะนี่แหละ จะเห็นได้เลยว่าถ้าเรามีเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่รักและศรัทธาในพระพุทธศาสนา จะสามารถเป็นกำลังที่สำคัญที่สุดในการกอบกู้ฟื้นฟูและแผ่ขยายพระพุทธศาสนาในปัจจุบันให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองเหมือนดังสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ ดังนั้นหลวงพี่ขออนุโมทนาบุญกับโยมพี่ทุกท่านที่ได้ตั้งใจร่วมบุญทำหนังสือธรรมะและได้ร่วมบุญทุกๆบุญทั้งจัดค่ายปฏิบัติธรรมและบุญทุกๆบุญกับทางเพจธรรมล้านดวง ก็ขออำนาจแห่งบุญบารมีที่โยมพี่ทุกท่านได้ตั้งใจทำไว้ดีแล้วนี้ รวมกันเข้ากับบุญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในอายตนะนิพพาน บุญบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย บุญบารมีของพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บุญบารมีของครูบาอาจารย์ของเราท่านทั้งหลาย ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันเข้า ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้อง คุ้มครองและรักษา ให้โยมพี่ทุกท่านและครอบครัว รอดปลอดภัยจากโรคทั้งหลาย รอดปลอดภัยจากอุปทวะอันตรายทั้งปวง จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สั่งสมบุญสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สั่งสมบุญสร้างความดีไปนานๆ เมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ให้ได้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมะที่แท้จริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย และให้มีสมบัติมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน จงทุกท่านทุกประการเทอญ